เดี๋ยวบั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 ว บัวบัวบัว
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเว้ย
นั่งดีๆ เหยียบขา
บักหลอด
จับไว้เด้อ
บ่ต้องเก่งบ่ต้องเก่ง บ่ต้องเก่งธรรมดาเออ เช็ดแท็กเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวห้องเด้อ
เดี๋ยวเลยว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดีกว่า
เดี๋ยว
โอ้ยย่างดีกว่าเนาะปฏิบัติ
เดี๋ยววะ
โอ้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 ตา
อยู่ซื่อเออ ดังข้อวะดังข้อวะ ดังข้อยังบ่เสียว ยังมาทางหนาไป
เอ๊ะ ขึ้นไปยังขึ้นไป ยังขึ้นไป
เก่งเลยเก่งเลยเก่งไหนล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เลยลักยาเลยเลยลัก เสียววะ ความรู้สึกเป็นยังไง
หายแล้วเริ่มหายแล้ว
เออ อะไรครับ เฮ้ยเฮ้ย จับยกหล่อเลย สูงไหมครับสูงไหม นะ สูงไหมสูง เก่งอยู่เก่งอยู่ เก่งอยู่ให้บัวเทไหม ให้บัวเทให้ดู ขี่บัวบานกลับบ้าน หยานวะ หยานวะ บัวบานบอก ใครวะ กลิ่นคล้ายๆพ่อใหญ่เสือ
ว้า
เออเฮ้ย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  เฮ้ย บัวบานเล่นแล้วบัวบานเล่นแล้ว
ว้า
บัว บัวจะทำพี่บัว บอก ทำไมพี่ตัวเล็กจังเลย อยู่ป.3 นะครับป.3 อยู่หน้าเขาด้วย
นั่งตรงๆเด้
เออ โอ้โดนแล้วตรงน้อย
งวยลงมาน่ะนี่เจ้าหาประเด็นนี่นั่น บอกกันงวยลงมานี่เจ้าหาไป มันก็ทางคนเดียวอยู่นะแอบ
แอบที่ห้องก็แอบเลย
โอกาสอินย่านโต
หยาดวะ หยาดวะ
โอกาสขยับเลย
<laughs>
เพิ่มมาดิแข็ง
เออเก่งอยู่ตอนนี้เก่งอยู่ เป็นไงครับ เก่งไหมครับ
เจ็บขา
เจ็บขา
มันค้นหวะ
คนแทงเหรอ
เออคนแห้ง
เออ คนแทงด่างมาลูก คนแทงด่างมา ธรรมดา โอ้โห ตัวนี้เก่งเลยนะ ตัวนี้เก่งเลย
เจ๋แล้ว
ว้า
ตายอยู่
เอ้ยบัวเอ้ย เอา เหนียวแตกยัง เหนียวแตกยังยังวะ เฮ้ย
ว้า
บัวบัวบัว
เฮ้ย
เอาบัวสายหนาเอา นึกว่าฉี่แตกแล้วนะครับ แต่บัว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  บัวบัวบัว
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเว้ย
บัว
ว้า
บัวบัว
ไปไปยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเว้ย
ยอมแล้ว
ไปไปไป ยอมแล้วยอมแล้วบัว
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วบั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 ว
เอา ยอมไปแพ้
บัวบัว เฮ้ย บัว
บัว
เฮ้ย ยอมแล้วบัว
เหนียวแตกยัง
ยัง
ยังเหรอ เดี๋ยวถ้าแตก
ยัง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 
ต้องเหนียวแตกก่อนเด้ จังเขาว่าขี่สั่ง เออสงกรานต์ สงกรานต์ เยอะ เยอะเยอะ เยอะสงกรานต์ ไอ้หนาวคืองามแต่ว่า
เจ๊ ไป ไปดีหนูน้ำไม่ไหว
เฮ้ย มีตังค์ไหม มีตังค์สภาพทำไมเป็นแบบนี้
บัวลอยคือกัน วู้
เฮ้ยน้องเก่งเปล่า มันเลย
ครับต้อง
เอ้ย ไอ้เฮียเนี่ยวะ
เลี้ยงทำหลายอยู่ข้างหน้านะ
มา
ข้างหน้านั่นไหม ข้างหน้า มัน รถได้ไหม มันโยงหันบ่
บัว เอ๊ะ
ไอ้มัน
ร้านปลอบใจเมลอน
ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เรียกกันนะเนี่ย
ปวดขา
ฮะ
ปวดขาเดิน
เฮ้ยขี่ไปเลยสักชั่วโมงนึง
ฮะ
ขี่ไปเลยเกาะนั่นแหละ
วะ
เกาะไปเลย
เอาแบบนี้มาขายของเหรอขายตัวนะ
วอ เซ็ต แถว
No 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 no
อาบน้ำให้ประบานด้วยเอาไหม
ว้าว
อาบน้ำให้น้องเหนือด้วย
ว้าวว้าวว้าวเอ้ยบัว เดิน เอ๊ะเอ๊ะบัว บัวบัว บัว เอ้ย
ถอยมาถอย
ต้องไปบัวถอยถอยถอย
ถอยมา
ถอยบัว
ถอยมาถอย
บัว
ถอยมา
ไปลงเถอะบัว
ถอยมา
ไปบัว
มา มา
ครับบัวครับถอยถอยครับ
เออ บัวข้ามบัวข้าม
บัวครับถอยครับบัวบัวบัวถอยถอย
เออ
เอามามา เอ็ง
หน้าตา
อาบน้ำยังเออเรียบร้อย
เออ
บัว
ร้อย
ไม่ไหว
ไม่ไหวเลย
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไปเก็บที่สร้าง
ยื้อกินยากอ้างเดียว
ดีใช่
เอ้า
นอนลงนอนลง นอนลง
บัวลง
นอนลง
เดี๋ยวลงหน่อย
ลงละ
กดลงเลย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
เอ๊ะอะไรวะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างเจ็บเข็มง่ามขาไหม
เอา
เดี๋ยวมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวมาเลยดีเลยดีเลยว่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย
เอา
เดี๋ยวปัสสาวะก่อน
เอา
ปัสสาวะก่อน
โอ้เยอะแตก
เยี่ยวแตก ถึงขนาดเยี่ยวแตกเลยครับ
อ๋อ เอา เอาลง
เดี๋ยวบัวบานก็จะมาผูกนะฮะ ฝากกดจับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยผม
เอา
สวัสดีค่ะ